นอนเฝ้าน้องอะ กรง เอาน้อง แยกแม่มันมาครับ นี่มานอนเฝ้าเขา นี่ก็ไก่ ขุดหลุมปลวกไว้ให้ พร้อมขายแล้วครับซุมนี่ ไก่บ้าน กำลังกินปลวก ขุดหลุมปลวกไว้ให้ครับ กินปลวก ฝนตกครับ ปลวกออก พากันกินปลวก พุ้นละซุมหนึ่ง กินอิ่มแล้วไปยืนเบิ่งหมู่อยู่พุ้น ได้ไก่แม่พันธุ์มาใหม่ครับ ไก่ดำ ดำฮอดกระดูก สอดแสวงมาหาจนได้ครับนี่ ไก่ดำ ไก่ดำ พากันกินปลวกครับ ยามมื้อเช้ามา นั่น ลงเลง เลงนอนเล่น อื้อ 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 อยู่นี่ เอา สวัสดีครับก่อน สวัสดีค่ะก่อน ลงเลง ลงเลง เลงครับ สวัสดีค่ะก่อนนี่เร็ว ยังจุกปลวกติ มึงกินปลวกนำไก่ติ